เราจะมาเริ่มแกะของกล่องที่1กันนะครับเพื่อนเรามารีบแกะของกล่องที่1กันให้เสร็จภายใน3นาทีนะครับ กล่องนี้นะครับส่งมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ของจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เพื่อนส่งอะไรมานะครับ โอเคครับ มีแบงค์ร้อยสยามรัฐ1ใบนะครับ เพื่อน แบงค์ร้อยสยามรัฐ1ใบตั้งไว้ก่อนนะครับ กันปลิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญครับ เหรียญครับ หมดแล้วนะครับ ในกล่องไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ โอเค เพื่อนๆจากนครสวรรค์ส่งมาทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับ แยกกล่องเอาไว้นะครับ ดูสิในเหรียญนี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีเลขที่บัญชีธนาคารนะครับ มีเหรียญนะครับ มีเหรียญนะครับ แล้วก็ในถุงนี้มีอะไรเอ่ย โอเค ครับ เดี๋ยวเรามาให้ราคากันเลยนะครับ นี่ครับ ตามนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นใน TikTok ไม่ทัน ติดตามช่อง YouTube ตีได้นะครับ search คำว่า SaveCoinThai นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอนะครับ นี่ก็คือรายการสินค้านะครับที่เพื่อนๆเขียนมานะครับ ว่า ส่งอะไรกันมาบ้างนะครับ ส่งรายการเหรียญอะไรมาบ้างนะครับจำนวนกี่เหรียญกี่เหรียญนะครับ รวมนะครับ 86 เหรียญกับแบงค์1ฉบับนะครับ เมื่อเขียนมาแบบนี้แล้วก็สบายเลยนะครับ โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเช็คให้ตรงกับรายการนะครับ ที่เพื่อนๆส่งมานะครับ นี่ครับจะมีเหรียญ5บาทพญาครุฑ ครับ เหรียญ5บาทพญาครุฑนะครับ